มาค่ะ พามาดูผักไฮโดรโปนิก by ณัฐชาฟาร์มนะคะฮักผัก ณ ณัฐชาฟาร์มค่ะ ใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วค่ะ อีก 2-3 วันค่ะ ค่ะ อันนี้ green butterhead ไม่ใช่สิ green butterbeer <laughs> เอาใหม่ใหม่ วันนี้มีแดดออกแล้วนะคะ หลังจากผักเราไม่ได้โดนแดดเลยนะคะ พายุฝน ฟินเล่ค่ะ ฟินเล่ สวยๆเลยนะคะ อันนี้อายุผักก็ประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณเกือบจะได้40 วันแล้วนะคะ ปกติก็จะเก็บกันที่45 วันนะคะ แต่อันนี้จะเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้า เรียกร้องมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้สวยๆเลยนะคะ น้อง mini cos นะคะ อันนี้จะอร่อยมากกินกับหมูย่างเกาหลีอร่อยมากเลยนะคะ ดูความแตกต่างนะคะ ระหว่าง cos กับ mini cos ตัวนี้ cos ค่ะ cos จะใหญ่กว่านะคะอันนี้ mini cos นะคะ แต่รสชาติความอร่อยเหมือนกัน ดูสิคะ สวยๆเลยนะคะ ปลอดสารนะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ปลอดสาร 100% นะคะ ฉ่ำๆกรอบๆนะคะ กรอบมาก ตอนนี้เป็นปลูกครั้งแรกนะคะ หลังจากที่มาอยู่บ้านสวนนะคะ ก็ปลูกครั้งแรกนะคะ คุณพ่อกับคุณปู่ น้องนิชาทำโรงเรือนให้ใหม่นะคะ ก็เลยลองมาปลูกใหม่นะคะ แต่ก่อนปลูกที่บ้านในเมืองนะคะ เจอพายุนะคะโรงเรือนเราพังก็เลยมาปลูกใหม่นะคะ ดูรากสิคะอันเนี้ย ยาวขาวๆนะคะ อันนี้มันเป็นใบเก่าเราก็จะเด็ดออก นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ ขายไม่ได้เอาให้นะคะ ปลอดสารนะคะ แต่ว่าจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็น ฤดูฝนเนาะ ผักก็จะไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมี เป็น ราใบจุดบ้างนะคะ ก็จะเห็นตามรอย ด้านล่างนะคะ แต่ก็พอได้นะคะ แต่ก็ ถือว่าโอเค ส่วนฝั่งนี้เพิ่งลงใหม่นะคะอันนี้ได้ประมาณน่าจะ20 วันนะคะอันนี้เพิ่งลงใหม่นะคะอีกสักพักหนึ่งก็จะเขียวขึ้นมาพร้อมกันนะคะ
เอาตัวนี้ขึ้นมาดูหน่อยครับตัวนี้สวย
อ๋ออันนี้ อร่อยเหมือนกัน อันนี้คือRed Butterbeer นะคะตัวนั้นเขาจะเรียกว่า Green Butterbeer ต้นแรกนะคะที่ให้ดูตอนนั้นพูดผิดว่าเป็น อะไรนะ Green Butterhead <laughs> นี่ค่ะ รอบนี้ Butterhead ไม่ได้ลงอีกหลายมีอีกหลายชนิดที่ยังไม่ได้ลงเพราะว่าลงล็อตแรกเนาะ ก็กลัวมันจะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
อันนี้ ร่องรอยเพี้ยจักจั่นฝอยนะมาจากทุเรียน
ใช่เหรออันนี้แม่ไม่รู้
ใช่ ไม่แบบนี้
<laughs> หรอ
confirm
ไม่รู้มันก็อยู่ใกล้ต้นทุเรียนเนาะมันก็จะมี
ฉีดยาทุเรียนมันก็หนี <laughs> มันก็หนีมากินผักเฉย
แมลงตามมาด้วยแหละเพราะว่าเรา ไม่ได้ทำ เราไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรเลยส่วนตัวนี้เป็น green oak นะคะ green oak green oak green oak ตัวนี้ green oak อันนี้ red oak นะคะสีแดง อันนี้ก็เหมาะสำหรับทำสลัดโลหรือว่าแซนด์วิช ค่ะ นอกจากดูแลสวนทุเรียนก็จะมาดูผักด้วย
อันไหนอร่อยสุด
อันไหนอร่อยสุดหรอ มันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเราจะชอบตัวนี้
พ่อชอบอันนี้กินกับหมูย่างอร่อยมาก
หมูย่างเกาหลี เดี๋ยวต้องเข้าแล้วแหละ รอลูกสาว
<laughs> สอบเสร็จ
สอบเสร็จก่อนจะฉลอง ตัวนี้ชอบมาก mini cos แล้วก็
ยกมาดูหน่อยครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว
mini cos อันนี้คงจะไม่ขายให้ใครหรอก
ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้กินเอง
<laughs> เก็บไว้กินเอง
<laughs> ของดีเก็บไว้กินเองนะ
จริงๆล็อตแรกว่าจะไม่ขายว่าจะฝากพี่น้อง แถวนี้
ลู
เพราะว่า
กค้าเก่าเรียกร้องมาเยอะมาก
ลูกค้าก็เรียกร้องมาเยอะ โอเค
โรงเรือนเก่านะครับโดนพายุถล่มไป
อันนี้ก็อร่อยค่ะ ตัวนี้ก็อร่อย ฟินเล่ก็อร่อยค่ะ ฟินเล่ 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 อันนี้ก็อร่อย อันนี้กินบัตเตอร์เบียร์
โอเค5 นาทีพอแล้วแม่เนาะ
โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
เดี๋ยวผมถ่าย รูปผักสวยๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย